หลังจากการเผยโฉม All New Ford Ranger Raptor ไปแล้ว พร้อมยืนยันจะมีการโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์เดือนมีนาคมนี้ และเป็นธรรมดาของ Ford ไปแล้วนะครับ กับรถทดสอบหลังเปิดตัว ไม่มีการปกปิดอำพรางใดๆทั้งสิ้น เช่นเดียวกับภาพทดสอบล่าสุดนี้ ซึ่งต้องขอบคุณเจ้าของภาพด้วยนะครับ จากภาพจะเห็น Ford Ranger Raptor โฉมใหม่ทั้งหมด 3 สี คือสีขาว สีน้ำเงินและสีดำ อวดรูปโฉมไร้การปกปิด เผยเส้นสายบึกบึนกำยำตามสไตล์ Raptor เนื้อตัวไม่มีการติดสติกเกอร์ หรือโลโก้ Raptor ท้ายกระบะ แต่มีให้แน่นอนนะครับสำหรับเวอร์ชั่นขายจริง แต่ต้องติดตามว่าจะมีลายกราฟิกหรือไม่ หากจำได้ตอน Ford Ranger Raptor Gen ที่ 1 เปิดตัวเมื่อปี 2018 จะมีเพียงสติกเกอร์อักษร Raptor ข้างกระบะท้าย พอเป็นเวอร์ชั่นขายจริงกลับมีลวดลายกราฟิกเพิ่มเข้ามา และในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Ford Ranger Raptor มีอายุครบ 4 ปีพอดีนะครับ และโฉมใหม่กำลังเตรียมขายในเมืองไทยภายในปีนี้ คอนเฟิร์มขุมพลังใหม่ใน Ranger Raptor Gen ที่ 2 ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost ขนาด 3.0 ลิตร V6 เทอร์โบคู่ ให้กำลังมากที่สุดในกระบะเมืองไทย อยู่ที่ 397 แรงม้า แรงบิด 583 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ซึ่ง Ford ประเทศไทยนำข้อมูลเครื่องยนต์ดังกล่าว ขึ้นไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับ จึงเป็นไปได้สูงที่คนไทยจะได้ใช้เครื่องยนต์เบนซินใหม่นี้ โดดเด่นกับโหมดการขับขี่ทั้งหมด 7 โหมด ปรับพวงมาลัยได้ 3 โหมด ช่วงล่างปรับได้ 3 โหมด และปรับเสียงท่อไอเสียได้ทั้งหมด 4 แบบ นอกจากนี้จะมีการเปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซลภายในปี 2023 ซึ่งเป็นดีเซล 2.0 ลิตร EcoBlue 4 สูบเรียงไบเทอร์โบ หรือเป็นดีเซลบล็อกเดิมที่อยู่ใน Ranger Raptor Generation ปัจจุบันนั่นเอง